รุ่นนี้นะคะ พี่เป็นชุดเดทนะ ตัวเนี้ยเป็นเดทผ้ายืดวูลเวฟค่ะ เนื้อผ้าค่ะ พี่จะมีน้ำหนักตัวเนี้ยเนื้อผ้าทิ้งตัว ผ้าตัวนี้ซักไม่ต้องรีดค่ะ พี่ใส่ได้ยาวๆนะ เนื้อผ้าไม่ย้วย เนื้อผ้าของเขาจะนุ่มยืดใส่สบายนะคะ พี่ผ้าไม่มีซับใน ตัวเนี้ยผ้าไม่ต้องรีดผ้าดีมากๆ งานเป็นคอปกแบบนี้นะคะ พี่และซิปตรงเนี้ยรูดได้จริงนะคะ พี่มีมุกตุ้งติ้งแบบนี้นะ แขนนะคะ พี่ใส่สบาย พี่ไม่ต้องกลัวเลยงานเป็นของสาวอวบผ้าดีมากๆตัวนี้ มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างค่ะ พี่ใช้งานได้จริงกระเป๋าลึกนะคะ ส่วนด้านหลังก็เป็นลายสวยๆเลย ผ้าดีมากๆรุ่นนี้ใส่ยาวๆคุ้มๆใส่ได้เป็นปีเลยค่ะ ผ้าเทปตัวเดิมเลยเป็นผ้ายืดวูลเวฟนะ รุ่นนี้นะคะ พี่อกหน้าผ้า 48 นะ ความยาวชุด 49 นิ้วนะคะ พี่ตัวนี้เป็น free size มีไซส์เดียว แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปใส่สวยค่ะ จะอกเล็กก็ใส่ได้นะคะ พี่ผ้าเขาทิ้งตัวแบบนี้เป็น feel ใส่สบายๆเลย รุ่นนี้ขอให้โปรพี่นะคะ พี่ปกติ 25 วันนี้ขอให้โปรลูกค้าสำหรับคนที่ติดตามช่องหนูให้แค่ 229 เท่านั้น พี่ดูงานนะ ให้ไปแค่ 229 ค่ะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะ สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะคะ พี่ถ้าพี่จะสั่งย้อนหลังนะ พี่พิมพ์รหัสค่ะแล้วตามด้วยสีให้ด้วย พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะ ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีทองนะคะ พี่หนูให้โปรพี่2 3ไอ229เท่านั้น อกหน้าผ้า 48 นิ้วนะคะ พี่ความยาวชุด 49 นิ้วเป็นเดทยาวนะคะ ตัวเนี้ย229 เท่านั้น สีนี้จะเป็นสีทองนะคะ พี่ สีต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ ตัวนี้พี่อ่อนอันนี้จะเข้มกว่านะคะ พี่ขอเรียกสีน้ำตาล สีเข้มกว่าจะเรียกสีน้ำตาลนะคะ พี่ตัวนี้229เท่านั้น สีน้ำตาลค่ะ ตัวนี้นะคะ หวานยังไม่ได้นี่ สีนี้จะเป็นสีทองนะคะ พี่อ่อนกว่าเป็นสีทองค่ะ พี่ส่วนเข้มกว่าเป็นสีน้ำตาลนะคะ พี่และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าสีเทานะคะ พี่หนูให้โปรพี่แค่ 229 เท่านั้นนะ ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้เป็นชุดเดทนะคะ พี่เป็นผ้ายืดวูลเวฟผ้าดีมากๆเลย ตัวนี้หนูให้โปรพี่แค่ 229 ให้โปรพี่แค่ 229 เท่านั้นนะ ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้เป็นชุดเดทนะคะ พี่เป็นผ้ายืดวูลเวฟผ้าดีมากๆเลย ตัวนี้หนูให้โปรพี่แค่ 229 เท่านั้น ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีเทานะคะ พี่ สีต่อไปนะคะ พี่สีนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะ อกหน้าผ้า 48 ความยาวชุด 49 นิ้วค่ะ และสีอ่อนกว่านะ พี่อันนี้จะเรียกว่าสีทองนะคะ พี่หนูให้โปรพี่แค่ 229 เท่านั้น ผ้าดีและตัวนี้ทรงสวยมากๆ เอาไปแค่ 229 เท่านั้นจ้า รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทนะ ตัวเนี้ยเป็นเดทผ้ายืดวูลเวฟค่ะ เนื้อผ้าค่ะพี่จะมีน้ำหนักตัวเนี้ยเนื้อผ้าทิ้งตัว ผ้าตัวนี้ซักไม่ต้องรีดค่ะ พี่ใส่ได้ยาวๆนะ เนื้อผ้าไม่ย้วย เนื้อผ้าของเขาจะนุ่มยืดใส่สบายนะคะ พี่ผ้าไม่มีซับใน ตัวเนี้ยผ้าไม่ต้องรีดผ้าดีมากๆ งานเป็นคอปกแบบนี้นะคะ พี่และซิปตรงเนี้ยรูดได้จริงนะคะ พี่มีมุกตุ้งติ้งแบบนี้นะ แขนนะคะ พี่ใส่สบาย พี่ไม่ต้องกลัวเลยงานเป็นของสาวอวบผ้าดีมากๆตัวนี้ มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างค่ะ พี่ ใช้งานได้จริงกระเป๋าลึกนะคะ ส่วนด้านหลังก็เป็นลายสวยๆเลย ผ้าดีมากๆรุ่นนี้ใส่ยาวๆคุ้มๆใส่ได้เป็นปีเลยค่ะ ผ้าเทปตัวเดิมเลยเป็นผ้ายืดวูลเวฟนะ รุ่นนี้นะคะ พี่อกหน้าผ้า 48 นะ ความยาวชุด 49 นิ้วนะคะ พี่ตัวนี้เป็น free size มีไซส์เดียว แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปใส่สวยค่ะ จะอกเล็กก็ใส่ได้นะคะ พี่ผ้าเขาทิ้งตัวแบบนี้เป็น feel ใส่สบายๆเลย รุ่นนี้ขอให้โปรพี่นะคะ พี่ปกติ 25 วันนี้ขอให้โปรลูกค้า สำหรับคนที่ติดตามช่องหนูให้แค่ 229 เท่านั้น พี่ดูงานนะ ให้ไปแค่ 229 ค่ะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะ สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะคะ พี่ถ้าพี่จะสั่งย้อนหลังนะ พี่พิมพ์รหัสค่ะ แล้วตามด้วยสีให้ด้วย พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะ ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีทองนะคะ พี่หนูให้โปรพี่2 3ไอ229 เท่านั้น อกหน้าผ้า 48 นิ้วนะคะ พี่ความยาวชุด 49 นิ้วเป็นเดทยาวนะคะ ตัวเนี้ย229 เท่านั้น สีนี้จะเป็นสีทองนะคะ พี่ สีต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ ตัวนี้พี่อ่อนอันนี้จะเข้มกว่านะคะ พี่ขอเรียกสีน้ำตาล สีเข้มกว่าจะเรียกสีน้ำตาลนะคะ พี่ตัวนี้229เท่านั้น สีน้ำตาลค่ะ ตัวนี้นะคะ หวานยังไม่ได้นี่ สีนี้จะเป็นสีทองนะคะ พี่อ่อนกว่าเป็นสีทองค่ะ พี่ส่วนเข้มกว่าเป็นสีน้ำตาลนะคะ พี่และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าสีเทานะคะ พี่หนูให้โปรพี่แค่229เท่านั้นนะ ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้เป็นชุดเดทนะคะ พี่เป็นผ้ายืดวูลเวฟผ้าดีมากๆเลย ตัวนี้หนูให้โปรพี่แค่229ให้โปรพี่แค่229เท่านั้นนะ ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้เป็นชุดเดทนะคะ พี่เป็นผ้ายืดวูลเวฟผ้าดีมากๆเลย ตัวนี้หนูให้โปรพี่แค่229เท่านั้น ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีเทานะคะ พี่ สีต่อไปนะคะ พี่สีนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะ อกหน้าผ้า 48 ความยาวชุด 49 นิ้วค่ะ และสีอ่อนกว่านะ พี่อันนี้จะเรียกว่าสีทองนะคะ พี่หนูให้โปรพี่แค่ 229 เท่านั้น ผ้าดีและตัวนี้ทรงสวยมากๆ เอาไปแค่ 229 เท่านั้นจ้า